ยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube Chip and Rip วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดที่กำลังเป็นที่จับตามองในปี สองพันยี่สิบหก นั่นคือ Honda WR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ SUV ขนาดเล็กที่กลับมาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งในเรื่องของดีไซน์ เทคโนโลยีสมรรถนะและความคุ้มค่าเรียกได้ว่าเป็นการอัปเกรดครั้งสำคัญที่สร้างความตื่นเต้นให้กับสาย Honda และผู้ที่มองหารถยนต์อเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดในยุคใหม่ Honda WR-V เปิดตัวครั้งแรกเมื่อไม่กี่ปีที่ผ่านมาในฐานะรถ crossover SUV ขนาดเล็กที่เน้นการใช้งานในเมืองพร้อมพื้นที่ภายในกว้างขวางแม้จะอยู่ในกลุ่ม B SUV แต่กลับให้ความรู้สึกที่เกินขนาดไปมาก รุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถูกออกแบบมาให้โดดเด่นยิ่งขึ้น ทั้งรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูสปอร์ตทันสมัย พร้อมเส้นสายที่คมชัดบ่งบอกถึงความกระฉับกระเฉงและภายในที่เต็มไปด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบาย รวมถึงมาตรฐานความปลอดภัยระดับสูงสุดที่เป็นเอกลักษณ์ของ Honda เริ่มจากด้านดีไซน์ภายนอก สองพันยี่สิบหก Honda WR-V มาในสไตล์ใหม่หมดจดซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างความหรูหราและความดุดัน โดยเฉพาะด้านหน้าที่มาพร้อมกระจังหน้าขนาดใหญ่แบบใหม่ของ Honda ที่มีลวดลายเป็นเอกลักษณ์รับกับไฟหน้าแบบเลดที่ดูเฉียบคมและล้ำสมัยกันชนหน้าถูกออกแบบให้ดูแข็งแรง เพิ่มความรู้สึกมั่นคงให้กับตัวรถ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองหรือเส้นทางออฟโรดแบบเบาๆด้านข้างของตัวรถมีเส้นสายที่เฉียบคม สร้างมิติและความเคลื่อนไหวให้กับตัวถัง ขณะที่ซุ้มล้อถูกยกสูงขึ้นพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเจ็ดถึงสิบแปด นิ้วที่ให้ทั้งความสปอร์ตและความแข็งแกร่ง ด้านท้ายของ Honda WR-V ใหม่ก็ได้รับการปรับโฉมให้ดูพรีเมียมมากยิ่งขึ้น ไฟท้ายเลดแบบใหม่มีการออกแบบที่ต่อเนื่องจากเส้นสายด้านข้าง เสริมความรู้สึกเรียบหรูแต่ยังคงเอกลักษณ์ความเป็น WR-V ไว้อย่างชัดเจนสปอยเลอร์หลังและกันชนหลังถูกปรับปรุงให้ดูโฉบเฉี่ยว เหมาะกับไลฟ์สไตล์ของผู้ใช้งานยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความเท่และความทันสมัยในคันเดียว เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารคุณจะได้พบกับความเปลี่ยนแปลงที่สำคัญและน่าประทับใจที่สุด Honda WR-V สองพันยี่สิบหก มาพร้อมห้องโดยสารที่เน้นความกว้างขวางและการใช้วัสดุระดับพรีเมียม ตั้งแต่คอนโซลกลางที่ออกแบบใหม่ทั้งหมด ไปจนถึงเบาะหนังคุณภาพสูงที่ให้ความรู้สึกนุ่มสบาย ระบบ Infotainment จอสัมผัสขนาด เก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto อย่างเต็มรูปแบบและยังมีระบบเสียงรอบทิศทางที่ให้คุณเพลิดเพลินกับทุกการเดินทาง เรือนไมล์ดิจิทัลแบบ Full แอล ซี ดี แสดงข้อมูลการขับขี่ได้อย่างชัดเจน พร้อมฟังก์ชันอัจฉริยะต่างๆ เช่นระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลน และกล้องรอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเรียกได้ว่าเป็นรถ SUV ขนาดเล็กที่ให้เทคโนโลยีระดับรถหรู เบาะหลังของ WR-V ก็ให้ความสบายอย่างน่าทึ่งมีพื้นที่วางขากว้างและสามารถพับแยกได้แบบ หกสิบต่อ สี่สิบ เพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระให้มากขึ้น รองรับการใช้งานในชีวิตประจำวันได้อย่างครบถ้วน ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางของครอบครัว หรือการใช้งานเชิงธุรกิจ ใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบหก Honda WR-V ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร i-VTEC ให้พละกำลังประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด แรงม้าทำงานร่วมกับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที รุ่นล่าสุดที่เน้นความนุ่มนวลในการเปลี่ยนเกียร์และประหยัดน้ำมันสูงสุด นอกจากนี้ยังมีรุ่นไฮบริดที่จะตามมาในอนาคตอันใกล้ซึ่งจะช่วยเพิ่มสมรรถนะและลดการปล่อยไอเสีย ตอบโจทย์เทรนด์รักโลกของคนรุ่นใหม่ ด้านความปลอดภัย Honda ไม่เคยทำให้ผิดหวัง WR-V ใหม่มาพร้อมแพ็กเกจ Honda Sensing ที่เป็นเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะ ประกอบด้วยระบบช่วยเบรกก่อนการชน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบเตือนการเหนื่อยล้า และระบบควบคุมไฟสูงอัตโนมัติช่วยให้คุณมั่นใจทุกการเดินทาง ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล สำหรับราคาจำหน่ายในประเทศไทยคาดว่า Honda WR-V รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จะมีราคาเริ่มต้นประมาณ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึงรุ่นท็อปประมาณ เก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทขึ้นอยู่กับออปชันและชุดแต่งที่เลือก ถือเป็นราคาที่เหมาะสมกับสิ่งที่คุณจะได้รับ ทั้งในเรื่องของเทคโนโลยี ความปลอดภัยและภาพลักษณ์ที่เหนือระดับ สุดท้ายนี้ Honda WR-V ปี สองพันยี่สิบหก คือคำตอบของคนยุคใหม่ที่มองหารถ SUV ขนาดเล็กที่มีทั้งความสปอร์ตความทันสมัยสมรรถนะที่ไว้ใจได้ และราคาที่เอื้อมถึงไม่ว่าจะเป็นวัยทำงานครอบครัวเล็กหรือคนเมืองที่ชอบเดินทางรถคันนี้ตอบโจทย์ได้ครบในทุกมิติ ขอบคุณทุกคนที่รับชมรีวิวนี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องชิป แอนดริปเพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ล่าสุดจากทั่วทุกมุมโลก แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า